ในเนื้อเรื่องหลัก เขาผู้นี้เป็นผู้ที่มีนิสัยหัวร้อน ใจร้อนไม่ค่อยที่จะชอบการรอคอย ชายผู้ที่มีหลายสมองแต่ก็ยังมักที่จะทำพลาด จะเป็นอย่างไร หากเราเปลี่ยนทั้งหมดนี้ให้ kibutsuji Muzan เป็นคนดีก้าวสวัสดีเพื่อนๆช่อง TaiyoAni กันด้วยนะครับสำหรับในครั้งนี้ถึงคิวของ What If หากมุซันนั้นเป็นคนดี ไม่หัวร้อนใจเย็น เนื้อเรื่องนั้นจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ฉากเริ่มต้นมาในสมัยยุคเฮอันที่ตัวมุซันนั้นได้เกิดมา ก็ได้หยุดหายใจไปแล้วครั้งหนึ่ง พอเติบโตมาก็มีร่างกายที่อ่อนแอ มุซันที่มีร่างกายอ่อนแอได้รับความช่วยเหลือจากคุณหมอใจดีผู้หนึ่ง ซึ่งยาที่คุณหมอท่านนี้ได้คิดค้นสูตรขึ้นมาตามสภาพร่างกายของมุซัน ก็ยังไม่อาจทราบได้เลยว่าจะมีผลข้างเคียงของยาอย่างไรบ้าง ถ้าหากฉันดื่มยานี้เข้าไปแล้ว ฉันจะเป็นอย่างไรบ้างเหรอ อย่างที่ท่านทราบดีครับ ร่างกายของท่านจะแข็งแรงขึ้น ขอบใจในความช่วยเหลือของท่านนะ ฉันรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจที่ท่านพยายามที่จะช่วยเหลือฉันมากๆเลย อันที่จริงก็ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านการแพทย์หรอกครับ ก็ผมแค่พอจะรู้จักสมุนไพรในประเทศเท่านั้น ท่านพยายามเต็มที่แล้วแหละ ท่านไม่จำเป็นที่ต้องเก่งกาจหรือชำนาญ เพียงแต่ท่านมีใจเมตตา ฉันเองก็รู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วแหละ ขอบพระคุณมากครับ มุซันนั้นสภาพร่างกายดูไม่ได้ดีขึ้นมามากเลย ในคืนหนึ่งในขณะที่ตัวมุซันกำลังดิ้นทุรนทุราย คุณหมอก็ได้เข้ามาดูอาการของมุซันในขณะนั้น ท่าน kibutsuji ท่าน kibutsuji ครับ แย่แล้วเป็นเพราะกับผมเองแท้ๆที่ยังทำตัวยาไม่สมบูรณ์ ท่าน kibutsuji เมื่อสิ้นสุดคำพูดของหมอ ตัวมุซันนั้นได้นิ่งสงบไปสักพักหนึ่ง พร้อมกับในตาของอสูรก็ได้ตื่นขึ้น มุซันนั้นได้กลายเป็นอสูรและเกิดอาการคลั่งขาดสติ จึงได้ทำการโจมตีใส่หมอโดยที่ไม่รู้ตัว มุซันนั้นได้ทำการสังหารคุณหมอและเริ่มกัดกินเลือดเนื้อของคุณหมอ ตัวมุซันนั้นกัดกินได้ไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกตัวขึ้นมา นะนี่ฉันกำลังทำอะไร และทำไมถึงได้มีเลือดเยอะขนาดนี้มะหมอ ไม่ไม่มีชีพจรตตายแล้วงั้นเหรอมะไม่จริง อย่าบอกนะว่าฉันเป็นคนทำ มุซันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนถึงขั้นเก็บตัวไม่ออกไปไหนเลย ห้องก็ปิดไม่ยอมให้ใครเข้ามา ในระหว่างนั้นตัวมุซันได้สังเกตเห็นว่าตัวเองนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แถมยังกระหายเลือดเนื้อมนุษย์อีก ส่วนเรื่องการถูกแสงแดดนั้น เนื่องจากตัวยาที่คุณหมอให้มานั้นสมบูรณ์มากเพียงพอแล้ว แต่ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา แต่อย่างไรเนื่องจากตัวเขาที่รู้สึกผิด จึงต้องการที่จะจบชีวิตตัวเอง โดยการใช้มีดแทงตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ผลเนื่องจากร่างกายสามารถฟื้นฟูได้อยู่ตลอด ตัดคอตัวเองก็แล้ว แทงหัวใจตัวเองก็แล้ว เรียกได้ว่าในตอนนี้ตัวมุซันนั้นเป็นอมตะเลยก็เป็นได้ มุซันได้หนีออกจากบ้าน เล่ร่อนไปทั่วเพื่อที่จะหาทางจบชีวิตตัวเองให้ได้ จนวันหนึ่ง ได้ไปพบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ตัวภรรยานั้นกำลังจะตายในไม่ช้า แต่ตัวภรรยานั้นต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ มุซันจึงได้ไปเสนอแนะว่าเขาน่าจะสามารถพอช่วยให้อายุขัยของเธอนั้นยืดยาวมากยิ่งขึ้นได้ เธอคนนั้นก็คือทามายะนั่นเอง ท่านสามารถรักษาดิฉันได้จริงๆเหรอคะ หากเธอยินยอมที่จะให้ฉันลงมือ ฉันก็จะทำ แต่ถ้าเธอต้องการที่จะจากไปแบบมนุษย์ มากกว่าที่จะกลายเป็นอสูรแบบเดียวกับฉันแล้ว ฉันก็จะไม่ลงมือ ความปรารถนาที่จะเห็นลูกของเธอเติบโตนั้น ฉันเข้าใจเป็นอย่างดี ได้โปรดทบทวนเรื่องที่ตัวเองนั้นจะต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ด้วยเถอะ แม้จะต้องกินเลือดเนื้อ ดิฉันเองก็ยินยอมค่ะ ขอแค่ได้เห็นลูกเติบโตและสามีต่อก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ มุซันได้เปลี่ยนให้ทามโยะกลายเป็นอสูรโดยอีกคน ทามโยะที่เพิ่งได้กลายเป็นอสูรนั้น เกิดอาการไม่มีสติเหมือนกับมุซันในตอนนั้นเลย และกำลังจะทำการสังหารลูกและสามีเพื่อกินเป็นอาหาร มุซันที่เห็นแบบนั้นจึงได้เอาตัวเองเข้าไปบัง ขอแหละอย่าให้ทำให้ภาพเมื่อวันนั้นลอยกลับมาเลย ไม่เช่นนั้นเธอจะเห็นลูกเติบโตและสามีต่อได้ยังไง ได้โปรดหยุดเถอะนะ มุซันได้ฉีกเนื้อของตัวเองออกมาบางส่วนและให้เนื้อส่วนนั้นมีความคล้ายกับมนุษย์มากที่สุด และยัดเข้าปากทามโยะไปจนกระทั่งทามโยะได้กลับมามีสติอีกครั้ง นี่รู้ไหมทามโยะ ตัวฉันน่ะมีความประสงค์ที่อยากจะสังหารตัวเองอยู่ เพราะฉันน่ะไม่ต้องการที่จะเป็นอสูรเลย เป็นไปได้ก็อยากจะตายด้วยความสงบ ทำไมท่านถึงต้องการที่จะตายล่ะคะ เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ฉันไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ที่ได้ทำการสังหารมนุษย์คนหนึ่ง แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ท่านต้องการให้มันเกิดขึ้นนี่คะ ท่านเองก็ไม่ได้ตั้งใจและจงใจด้วย ท่านน่าจะให้อภัยตัวเองและได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะ มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ การที่ฉันมีตัวตนอยู่ พวกลูกหลานที่มีสายเลือดเดียวกันกับฉัน ต่างก็มีอายุขัยที่สั้นลงตามไปด้วย ราวกับว่ามันคือคำสาปของการที่ฉันเป็นอสูร หากเป็นไปได้ฉันก็อยากจะกลับมาเป็นมนุษย์ก่อนที่ฉันจะสิ้นใจ หากท่านประสงค์เช่นนั้นแล้วก็ดิฉันอาจจะสามารถช่วยเหลือท่านให้กลับมาเป็นมนุษย์ได้นะคะ จะจริงเหรอทามโยะ เพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนับหลายร้อยปีนะคะ ในการวิจัย อืม ฉันไม่ถือสาเลย ฉันรอได้ ขอบใจนะทามโยะ มุซันได้ให้ความร่วมมือในการวิจัยของทามโยะ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่มุซันนั้นกำลังพเนจรไปทั่วญี่ปุ่น ก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งนั่นก็คือโยริจิ ที่กำลังออกมาล่าสัตว์ เพื่อนำกลับไปทำอาหารให้กับครอบครัวของตัวเอง มุซันได้เห็นฝีมือเพลงดาบที่ใช้ในการล่าสัตว์ แล้วจึงรู้ได้เลยว่าชายผู้นี้เป็นผู้ที่เกิดมามีพรสวรรค์ในการต่อสู้เป็นอย่างมาก มุซันได้เข้าไปทักทายโยริจิเกี่ยวกับเรื่องกระบวนท่าในการสังหารสัตว์พวกนั้น โยริจิจึงได้บอกเทคนิคหรือเรื่องโลกโปร่งแสงต่างๆให้กับมุซัน แต่มุซันนั้นก็ไม่เข้าใจเลย โยริจิจึงได้บอกว่าตัวมุซันนั้นไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน มุซันจึงได้ตกใจว่าทำไมถึงรู้ได้ นี่ท่านรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงกัน ตามที่ข้าบอกท่าน ข้าเห็นโลกโปร่งแสงได้จึงสามารถที่จะมองอวัยวะภายในหรือร่างกาย สิ่งมีชีวิตได้อยู่ทั้งหมดเลย มุซันนั้นได้เริ่มสนใจในตัวโยริจิขึ้นมา และเริ่มที่จะแวะมาเยี่ยมหาบ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งมุซันได้เกิดอาการคลั่งขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้กินเลือดมนุษย์ในเมือง และเนื่องจากที่ว่าตัวมุซันนั้นไม่ได้กินอะไรมานับหลายร้อยปีแล้ว อาการแบบนี้มัน ไม่ดีแน่ๆสติของฉัน มันค่อยๆจางหายไป เรื่อยๆแล้ว มุซันได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่หญิงสาวคนหนึ่งเพื่อที่จะกัดกินแต่ก็ได้บังเอิญว่าหญิงสาวคนนั้นก็คือภรรยาของโยริจิที่ได้ออกมาเดินซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารที่บ้านมุซันได้เผลอเข้าทำร้ายและกัดกินโดยความหิวโหยโยริจิที่เป็นห่วงภรรยาจึงได้พาลูกออกมาตามหาแม่ด้วยกันภาพที่โยริจิเห็นนั้นเป็นภาพที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเพราะภาพที่เขาเห็นนั้นก็คือภรรยาตัวเองที่กำลังถูกกัดกินโดยเพื่อนของเขาอุตะมุซันเจ้าทำอะไรนะมุซันที่ได้รู้สึกตัวเพราะน้ำเสียงของโยริจิโยโยริจิ ก็เกิดอะไรขึ้นเหรอมุซันได้เหลือบตาไปเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของภรรยาของเพื่อนก็ได้ตกใจครั้งใหญ่มุซันนั้นทำอะไรไม่ถูกและได้แต่ขอโทษโยริจิที่เห็นแบบนั้นในตอนแรกก็กะจะเข้าไปสะบั้นคอของมุซันเลยแต่ก็ดันเก็บดาบเข้าฝักไปเพราะเห็นว่าที่มุซันทำลงไปนั้นไม่ได้ตั้งใจและเจตนาโยริจิเดินเข้าไปหามุซันอย่างช้าๆและได้ทำการชกเข้าไปที่หน้าทีหนึ่งททำไมล่ะทำไมถึงไม่ฆ่าฉันให้ตายฉันรู้นะว่านายทำได้โยริจินี่ช่วยตอบฉันทีบอกฉันทีเถอะนะขอร้องโยริจิไม่พูดอะไรได้แต่คงเงียบต่อไปและเข้ามาอุ้มศพภรรยาของตัวเองกลับไปที่บ้านมุซันได้เสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะว่ามันหนักกว่าครั้งก่อนที่เขาได้ทำกับคุณหมอเมื่อหลายร้อยปีก่อนทางด้านโยริจิได้กอดร่างภรรยาทั้งคืนในคืนนั้นจนกระทั่งมีคนจากตระกูลอุบุยาชิกิได้รับรู้เรื่องนี้จึงได้เข้าไปพบกับโยริจิพร้อมกับเล่าเรื่องเกี่ยวกับมุซันให้ฟังทั้งหมดเลยโยริจิได้รู้ถึงความน่าเศร้าของตระกูลรวมถึงตัวมุซันที่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้จึงได้คิดว่าคงต้องตอบสนองความต้องการของตัวมุซันเท่านั้นถึงจะสามารถหยุดเรื่องทั้งหมดได้โยริจิได้เข้าไปหามุซันและและตอบในสิ่งที่ยังไม่ได้ตอบมุซันในตอนนั้นข้าน่ะก็คิดว่าข้าน่ะจะสามารถสังหารเจ้าได้ตามที่เจ้าต้องการนะมุซันที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้เริ่มรู้สึกมีความหวังแต่เมื่อโยริจิได้ลองทุกกระบวนท่าปานตะวันแล้วก็ยังไม่สามารถสังหารมุซันลงได้เพราะไม่ว่าจะทำลายส่วนหัวหรือทำลายหัวใจหรือส่วนสำคัญของร่างกายของมุซันเท่าไหร่ก็กลับฟื้นตัวได้หมดเลยททำไมกันทำไมจะถึงไม่ตายอืมข้าก็กล่าวเอาไว้แล้วเจ้าคงจะมีร่างกายที่เป็นอมตะพยายามฆ่ายังไงก็ไม่มีทางที่จะตายได้ยกเว้นแต่เจ้าจะกลับคืนสู่การเป็นมนุษย์เมื่อมุซันได้ยินแบบนั้นเขาจึงนึกถึงทามโยะขึ้นมาหลังจากนั้นมุซันได้ไปหาทามโยะและสอบถามเรื่องยาที่สามารถทำให้อสูรกลับมาเป็นมนุษย์แต่ปรากฏว่ายาที่สามารถทำให้อสูรกลับมาเป็นมนุษย์นั้นแลดูจะไม่สามารถเป็นไปได้เลยตัวมุซันได้เริ่มที่จะหมดหวังก่อนที่จะเริ่มนึกถึงว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขา อยากตาย มุซันได้นึกไอเดียบางอย่างออก ก่อนที่ภาพจะตัดไปยังตระกูลอุบุยาชิกิที่มีอายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นและตายตอนอายุเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีกันทุกคนเลยประเทศญี่ปุ่นในตอนนี้นั้นได้เข้าสู่ยุคเรวะเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือยุคสมัยในปัจจุบันญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่คนอายุยืนมากที่สุดในโลกและเติบโตทางด้านธุรกิจยามาเป็นอันดับต้นๆของประเทศและในตอนนี้นั้นโตมุซันได้กลายเป็นประธานบริษัทชื่อดังที่มีชื่อว่าโนบิริจินเซมุซันกับทามโยะและยูชิโร่ได้เปิดบริษัททำธุรกิจขายยายืดอายุไขซึ่งเพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นก็สามารถยืดอายุไขได้หนึ่งร้อยปีกันเลยทีเดียวมุซันได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองไปเรื่อยๆทุกๆหนึ่งร้อยปีเพื่อให้สามารถอยู่ด้วยกันกลมกลืนกับมนุษย์ได้แน่นอนว่าทามโยะกับยูชิโร่แม้จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการแปลงโฉมตัวเองไปเรื่อยๆท่านคิบุสึจิคะตอนนี้รายได้ทางบริษัทกำลังเป็นไปได้ด้วยดีเลยค่ะท่านคิดว่าอย่างไรบ้างคะจะลองเพิ่มสูตรตัวที่เบากว่านี้ไหมคะแบบเพิ่มอายุได้สิบปียี่สิบปีต่อขวดฉันก็คิดว่ามันดีแล้วนะถ้าลดราคาลงมาตามคุณสมบัติของตัวยาด้วยเพื่อให้ราคานั้นสามารถเข้าถึงได้ทุกคนอย่าทำไปสนิทสนมกับคุณทามโยะมากสิฟะภาพได้ย้อนกลับไปในอดีตในตอนที่มุซันนั้นได้นึกไอเดียออกทามโยะงั้นถ้าให้อสูรสามารถกินอาหารมนุษย์ได้ล่ะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วก็ดิฉันคิดว่าน่าจะสามารถทำได้ง่ายกว่าการที่ทำให้อสูรกลับมาเป็นมนุษย์นะแต่ว่าท่านจะทำยังไงกับตระกูลอุบุยาชิกิล่ะคะในเมื่อการมีตัวตนอยู่ของฉันมันทำให้ผู้ที่มีสายเลือดเดียวกันกับฉันต้องมีอายุขัยน้อยลงงั้นถ้าหากเพิ่มอายุขัยกับพวกเขาแทนก็คงจะดีนะทามโยะใช้เลือดของฉันได้ตามต้องการเลยนะมุซันในตอนนั้นได้เปลี่ยนจากการลงโทษตัวเองเพื่อล้างความผิดเป็นมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อทำประโยชน์ทดแทนความผิดของตัวเองในอดีตส่วนทางด้านโยริจิได้ปฏิเสธที่จะใช้ยาที่ทามโยะผลิตออกมาจากเลือดของมุซันโดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลว่าไม่มีความจำเป็นและตัวเขานั้นต้องการที่จะจากไปด้วยอายุขัยที่แท้จริงของเขาและจะไปอยู่กับอุตะที่โลกหน้ามุซันได้ให้ความเคารพแก่ความคิดเห็นของเพื่อนของตัวเองเพียงแค่คนเดียวที่มีและจากไปพร้อมกับทิ้งด้วยคำพูดไว้ว่าเธอจะต้องมีความสุขและภูมิใจในตัวนายกับลูกของนายนะโยริจิภาพตัดกลับมาในปัจจุบันในระหว่างที่มุซันกำลังเดินเล่นในเมืองก็ได้มีเด็กคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกับโยริจิกำลังเล่นกับเด็กผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายกับอุตะอยู่ที่สวนสาธารณะซึ่งชวนให้มุซันนั้นต้องนึกถึงเพื่อนในสมัยก่อนอยู่เสมอคงจะได้พบเจอกับอุตะแล้วสินะโยริจิฉันขอโทษในเรื่องตอนนั้นด้วยนะและเรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สรุปแบบย่อๆก็คือมุซันเกิดมาอ่อนแอคุณหมอมาช่วยทำยาเกือบจะเสร็จแล้วแต่ดันโดนมุซันฆ่าเพราะดันกระหายเลือดเนื้อมนุษย์แบบไม่มีสติเมื่อมุซันได้สติก็รู้สึกผิดและอยากจะลงโทษตัวเองอยู่เสมอจนกระทั่งได้มาเจอกับทามโยะและร่วมงานวิจัยการทำยาที่ทำให้มุซันกลับมาเป็นมนุษย์เพื่อที่ตัวมุซันจะได้จบชีวิตลงได้โยริจิที่บังเอิญพบกับมุซันและได้เป็นเพื่อนกับมุซัน ได้เสียภรรยาไปเพราะมุซันเกิดอาการคลั่งไม่มีสติเนื่องจากไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มาหลายร้อยปี หรือก็คือหลังจากที่เขากินเนื้อหมอไปก็ไม่ได้กินใครอีกเลย โยริจิรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้คิดจะสังหารมุซันเพราะความแค้น แต่ก็ยอมช่วยพยายามสังหารมุซันให้ เพราะนั่นก็คือความต้องการเดียวของเพื่อน แต่ก็ไม่สำเร็จ มุซันจึงได้ลองเปลี่ยนวิธีที่จะทำให้ตัวเขารู้สึกผิดน้อยลง โดยการทำยาที่ทำให้อสูรสามารถกินอาหารมนุษย์ได้ ให้กับตัวเขาเองให้กับทามโยะและก็ยูชิโร่ด้วย และภายหลังได้สร้างยาขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เพื่อลบล้างคำสาปอายุขัยให้กับตระกูลอูบุยาชิกิ เมื่อเวลาผ่านไปมุซันมองว่านี่คือโอกาสในการอยู่รอดในยุคปัจจุบัน จึงได้เริ่มทำธุรกิจก่อตั้งบริษัทขึ้นมา และประสบผลสำเร็จ จึงทำให้เป็นเบื้องหลังสุดลับที่ทำให้คนญี่ปุ่น ถึงมีอายุขัยที่ยืนยาวหลายคนในปัจจุบัน และทำให้เข้าสู่สังคมคนแก่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ What If หากมุซันเป็นคนดี เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ What If ในครั้งนี้ หากเพื่อนๆชอบแล้วก็ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว มาตะไอมาโชเนะ